สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะฮะกับการแกะกล่องเช็คแผงนะครับ ก็ เหมือนเดิมเราได้รับการสนับสนุนจากรุ่นพี่คนที่รู้จักที่ผมเคารพนับถือได้ให้มานะฮะแกเป็นนักสะสม ซีรีส์ Let's and Go ก็เลยให้มายืมแกะกล่องดูของด้านในกันนะครับ ตัวนี้เป็น Make in Japan นะฮะ รหัส 19614 เป็นฝาคำเตือนนะครับ Make in Japan เห็นไหม เอ Blitzer Sonic เป็นรถ ซีรีส์ของภาค Max นะครับ Let's and Go WGT จบที่ Buster Sonic แล้วก็ Blitzer Sonic ก็มาพร้อมกับ Lightning Magnum แต่ว่าก็นั่นแหละออกมาแค่ Let's and Go Max ก็ออกมาแป๊บเดียวเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเอก ตัวเอกจะเป็นพวกโกคีกับเลสยะนะฮะ โอเคข้างในนะ อันนี้ก็จะเป็นฝาคำเตือนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรูปแบบการแต่งแบบคร่าวๆนะฮะ คร่าวๆตามหน้ากล่องวิ่ง วิ่งได้ไม่ได้ไม่รู้ นะฮะ อันนี้เป็นแค่ guideline สิ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็จะเป็นตัว โครง VS สีเขียวเขียวขี้ม้ากับหาง และตัวยางล้อเล็กที่เป็นยางนิ่มนะครับ ตัวล้อเล็กนะฮะ แล้วก็ body สีแดงนะฮะ Blitzer Sonic แล้วก็ตัว part เขียวขี้ม้า ถามว่า มีค่ายจีนนะดาซินมันรู้สึกว่าแกก็ทำซีรีส์ Blitzer Sonic มา แต่รู้สึกเหมือนไม่มี Lightning Magnum ก็ไม่เข้าใจ นี่คือสติกเกอร์รุ่นเก่านะฮะ แปะตอนนี้รับรองลอกเพราะว่าสมัยก่อนกาวพวกสติกเกอร์พวกนี้กาวไม่หนากาวไม่แน่น อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับ ประมาณนี้ซึ่ง Blitzer Sonic ถือว่า detail การทำสีค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากทำและปวดหัวเลย ถ้ามีโอกาสได้มาผมอาจจะเอามาทำมาประกอบให้ดู แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ของแท้ เพราะว่าของแท้ตอนนี้หายากแล้วนะยกเว้นจะ restock ซึ่งตอนไหนก็ไม่รู้ไม่ได้มีข่าวว่าจะ restock นะฮะเฮ้ยมีข่าวเหมือนกันฉลองครบรอบนะ แต่ว่าจะ re ออกมาเป็นรหัส1หรือรหัส9ก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะ อาจจะมาในรูปแบบรหัส 9 ก็ได้ เพราะว่าอย่างตัวไซโคมาสเตอร์ ไอรุ่น Mighty Mini 4 Wheel มันก็ออกมารหัส 9 นะฮะ นี้จะเป็นชุดเฟืองนะ ประมาณนี้ โอเคครับ ใครอยากได้รถสนใจซื้อรถที่ไม่ใช่พวก limited อะไรมากมายรถทั่วไปสามารถหาซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini 4 Wheel นะฮะ สปอนเซอร์เจ้าใหญ่ของเราที่อยู่มาหลายปีนะครับทักไปทางเพจบอกได้ส่วนลดถึง 15%นะฮะโต ทักไปทางเพจบอกว่ามาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้ารถ mini4wd และอะไหล่ภายในร้านถึง 15% ด้วยกันนะครับ โอเค จบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ